เออพอ
นี่ก็จะเป็นการแข่งขันในว่าวรอบ แรก นั่นคือท่าชักว่าวนะ
ชิบหาย
ดูท่าชักว่าวของนายเอ็มครับ ของผมนะครับ 3ปล่อยได้ครับ
โอ้ยแล้วนี่เอ็มกินวะ
เป็นนายเอ็มที่ชนะไหมครับขอเสียงภาคญี่ปุ่น
ต้องถามความรู้สึกก่อนฝั่งนู้นก่อนผู้แพ้
ผู้แพ้นะครับ
ล่าม
ล่ามเชิญล่ามครับ คุณถึงแพ้โอ้เดี๋ยว
เอ้ยเร็วๆ ไม่ใช่ของเขาครับของเขา
ทำไมไอ้เจมันเจ้าเจมันครับทำไมแพ้ครับ
อ๋อคือผม ปวดหลังครับ
อ๋อ
เอวดีมาหน่อยครับ ชักบอลต้องดีครับ
อ๋อ
บันเดาดีครับ
บันเดาดีนะครับ
เอาฟังมา
ล่าม
ล่างของญี่ปุ่นครับ
ล่ามครับล่ามไปนะครับ
เขาสิงว่าเขาเสียแล้วเสียแล้วมันมือซักมือสักสมัยสมัยมือด่านมือด่านสมัยว่าชักจนมือทะลอกปอกเปียกหมดเลย คนละสโต๊กไม่ได้มาสโต๊กบ้านเรียกสโต๊กเลยแต่ถ้าเกิดเป็นไทยเลยชักว่าวใช่ไหมญี่ปุ่นเรียกสโต๊กสโต๊กสโต๊ก
ก็ต้องไปฝั่งนู้นแล้วฮะต้องบอกด้วยว่า
ผู้ชนะ
รายการของเรานี่ถ่ายทอดไปถึงญี่ปุ่นนะครับต้องมีล่ามนะครับ
ทำไมรอบนี้คุณถึงชนะครับ
ยังไม่เอาจริงแค่เซิร์ฟถ้าจริงอาจจะแพ้เยอะกว่านี้
เซิร์ฟนะครับ อ๋อแพ้เยอะกว่านี้นะ
รองเท้าล่ามอะรองเท้าล่าม
<laughs> แต่ว่าของผม
รองเท้าล่าม
โอเค
ฟังล่ามนะฮะ
ลาก
ผมชื่อก็หมายว่าสกซิมเบิ้งไม่ได้มองเลยว่าทุ่มทุ่มเฮ้ยยังไม่ใช่ว่าซุยมูดีซีฮีฮีฮีไม่ใช่เซ่โอ้โหสุดเลย
โอ้สุดสวยจริงๆครับสุดสวยมาก
โอเคก็จบรายการแล้วกันฮะ
ครับจบรายการเพียงนี้ขอเสียงปรบมือให้ทุกคนนะครับ